ผมยอมรับชะตากรรมที่ผมเป็น เดินทั้งเน่ามาอย่างเงี้ย แต่ผมยอมรับสภาพของมันแล้วผมจะสู้แล้วผมคิดว่า ผมจะกลับมาเหมือนเดิม ผมมีศรัทธาถ้าคุณมีความเชื่อมั่นใจคุณสู้ ผมมั่นใจ คุณจะผ่านมันได้ ตอนนี้ อาการนะครับก็ถ้าให้พูดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาไกลแล้วครับมาไกลแล้วเชื้อภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนเป็นโรคเรื้อรังคำเดียวเลยที่ผมจะบอกต้องอดทนสิ่งแวดล้อมรอบข้างกำลังใจ จากครอบครัว และกำลังใจจากสังคม ที่ ให้มา นั่นคือสำคัญมาก มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ ผม นอนอยู่ปีกว่า แล้วผมเห็นคนอื่นวิ่ง ผมอยากวิ่งมาก ใจผมนี่ไปไกลมาก ร่างกายเนี่ยใจเนี่ยอยากวิ่งก็จริงแต่ว่า เท้า เท้าผมสองข้างเนี่ยเป็นตุ่มขึ้นครับ เป็นตุ่ม แล้วก็แตกเป็นแผลเป็นเลือดเต็มเลย แล้วก็บวม ผมไม่สามารถวิ่งได้ครับ การเวลาช่วยได้ครับใช้เวลา ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเติมค่อยๆเพิ่ม อย่าหักโหมไปตามสเต็ปของต้นทุน หลังจากป่วยเนี่ยขอใช้คำนี้เลยดีกว่า เปลี่ยนสันดานไปเลย เปลี่ยนความบ้าบิ่นกลับสู่สามัญธรรมดาก็เลย ต้องเปลี่ยนทุกอย่างหมดครับ เรื่องวิ่งก็เปลี่ยนอาหารก็เปลี่ยน การทำงานก็เปลี่ยน ตอนนี้วิธีการของผมคือสามกิโลเมื่อก่อนไม่มีครับสามกิโลไม่มีครับไม่มีอยู่ในสมองวินัยไกรบุตรครับ ต้องสิบต้องยี่สิบ ต้องยี่สิบห้าต้องสามสิบต้องสามสิบห้า สมัยนี้ไม่ครับ สามกิโลครับ สามกิโลครับวิ่งวิ่งเดินเดิน ขยับไปห้ากิโล ห้ากิโลสบายๆไม่มีอะไรแล้วถึงจะขยับเป็นสิบ เพราะฉะนั้น อย่าทำให้เกินครับ เอาแค่พอดีพอดีตามที่ตัวเองไหว โรคที่เป็นตุ่มโรคที่เป็นแบบนี้เป็นเหมือนวินัยไกรบุตรใช่ครับเป็นเหมือนวินัยไกรบุตรแต่ เชื้อตัวนี้ภูมิแพ้ตัวนี้ ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลด้วยครับการรักษาไม่เหมือนกันครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือหนึ่งเรื่องอาหาร ลองปรับอาหารก่อนครับ อย่างแรกปรับอาหารกินผักล้าง ล้างระบบร่างกายภายใน นะครับให้สะอาดเลิกกินเนื้อสัตว์ สิ่งที่ผมผมผมเพิ่มขึ้นมา อาหารเสริม แต่ผมใช้พยายามใช้ในสิ่งที่ธรรมชาติที่สุด ผมทำของผมเองครับผมมี Plukaow มะนาวขิงสมุนไพรสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ผมก็ เติมคอลลาเจนเพราะผมอายุห้าสิบ กินสเตียรอยด์ผมก็เลยเติมคอลลาเจนให้กับกระดูกผม แล้วก็ผมก็ไม่สามารถกินเนื้อสัตว์ได้อะไรได้เลยผมเติมโปรตีนผักครับของผมเองนี่คือสิ่งที่ผมผ่านมา บางแสนยี่สิบเอ็ดผมบอกเลยว่าผมตั้งใจจะไป ผมรู้ว่าผมไม่สามารถวิ่งวิ่งรวดเดียวได้และวิ่งวิ่งเดินเดินอ่ะผมทำได้แต่สิ่งที่ผมไปหาจากบางแสน เป้าหมายของผมก็คือ พลังบวก ผมไปตามหาพลังบวก ผมมี ผมมีเขาเรียกว่าอะไรมีแรงมีแรงจูงใจ ที่จะเดินต่อไปฮาล์ฟอื่น มีแรงจูงใจที่จะเดินต่อไปมาราธอนครับ พลังบวกสำคัญครับ ถ้ามีใจ มีพลังมีแรงจูงใจที่ดี ไปได้ไปได้อีกไกลครับ เป้าหมายของผมบางแสนสี่สิบสองผมจะไปบางแสนสี่สิบสองอีกครั้ง ก็ลองดูครับแต่ว่าการซ้อมจะเป็น step ของการซ้อมแบบไปเรื่อยๆ จะไม่บุก เหมือน ก่อนก่อนที่จะป่วยเพราะฉะนั้นวิธีการจะเปลี่ยนไปแล้วก็ ไปแบบไม่ประมาท ไปแบบมั่นใจนะครับผมคิดว่า ใช้เวลาหน่อยแต่ก็มั่นคง นะครับใครไปบางแสนปีสี่สิบสองปีนี้เจอกันครับ ผมตั้งใจแล้วผมจะจบมาราธอนบางแสนสี่สิบสองให้ได้ครับ